ฝายบ้านโนนม่วงชัยภูมิที่รายงานไปไม่ใช่จุดแรกนะคะที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคอีสานสถานการณ์ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพังทลายลงมาเมื่อ2วันก่อนทำให้น้ำในอ่างเนี่ยไหลออกจนแห้งแล้วนะคะแต่ว่าน้ำที่ไหลออกไปสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบโดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรค่ะรายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะคะติดตามได้จากคุณภาวิตาศรีบุญสมค่ะผู้สื่อข่าวรายงานจากอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเชิญคุณภาวิตาค่ะ
ครับ
กรมชลประทานค่ะเร่งดำเนินการซ่อมแซมอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะหลังจากเกิดฝนตกหนักค่ะน้ำกัดเซาะจนอ่างเก็บน้ำนะคะชำรุดค่ะขณะที่สภาพอ่างเก็บน้ำขณะนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเริ่มแห้งขอดค่ะซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำค่ะพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเรื่องของจัดหาน้ำประปาสะอาดเคลื่อนที่ค่ะ จากเหตุการณ์ทำนบด้านข้างอาคารระบายน้ำล้นของอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามได้รับความเสียหายทำนบดินตัวเขื่อนเกิดช่องขาดความยาวประมาณ50เมตรหลังมีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอบรบือปริมาณน้ำในอ่างเกินความจุคิดเป็น14%ส่งผลให้น้ำไหลทะลักไปยังพื้นที่ท้ายอ่างพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านได้รับความเสียหาย ตำบลกำพีเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเสียหายเป็นวงกว้างเช่นเดียวกับหลายพื้นที่ขณะที่นางยอนพรหมขอนยางชาวบ้านบ้านสองห้องหมู่6ตำบลกำพีอำเภอบรบือเล่าว่าน้ำมาเร็วและแรงมากบ้านเรือนได้รับผลกระทบประตูพังขณะที่ไร่นาได้รับความเสียหายทั้งหมด26ไร่อยากให้ภาครัฐเร่งให้ความช่วยเหลือเยียวยา ขณะเดียวกันดร.สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าสถานการณ์อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำพร้อมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งซ่อมแซมอ่างเก็บน้ำให้เร็วที่สุดและให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องของการจัดหาน้ำประปาอุปโภคบริโภคเนื่องจากแหล่งน้ำแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำผลิตน้ำประปาที่สำคัญของอำเภอบรบือ
ฝายแห่งนี้นะก็ได้ทราบว่าทางกรมชลประทานมีแผนที่จะทำฝายชั่วคราวซึ่งก็สามารถที่จะรับน้ำได้อย่างน้อยก็สุด 50% เพื่อที่จะเอาน้ำไว้สำหรับใช้เพื่ออุปโภคบริโภคเพื่อทำประปาก่อน แล้วก็จะป้องกันการพังทลายได้ระดับหนึ่งคืออาจจะทำประตูน้ำ ชั่วคราวอันนี้ก็ ทางวิศวกรรมเท่าที่เช็คดูแล้วก็น่าจะโอเคไปได้
ล่าสุดมวลน้ำได้ไหลไปยังพื้นที่อำเภอวาปีประทุมได้รับผลกระทบ 6 ตำบล 39 หมู่บ้านถนนถูกน้ำท่วม 3 สายพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบประมาณ 4,700 ไร่ สำหรับความเสียหายนะคะมีประชาชนได้รับผลกระทบในพื้นที่ 5 ตำบลค่ะ 26 หมู่บ้านนะคะ พื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหายประมาณ 18,000 ไร่ค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่สำรวจให้ความช่วยเหลือและเยียวยาแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณภาวิตาค่ะ